สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ArisTutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องราวความรักนะคะ ของธาตุราศีนั่นเองค่ะอลิสจะแบ่งเป็นธาตุเนาะเดือนเมษายนนี้อลิสอาจไม่ได้ทำเป็น สิบสอง ราศีแต่เราจะมีเรื่องสนุกกับ สิบสอง ราศีมาเป็นหัวข้อเป็นคอนเทนต์ให้แน่นอนค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกในเดือนเมษายนที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยขอแบ่งเป็นชาวราศีธาตุนั่นเอง และคลิปนี้เป็นของชาวราศีธาตุไฟนะคะชาวราศีธาตุไฟประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะสามราศีนี้นะคะอลิสใช้วันเกิดแบบไทยเนาะอลิสจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ให้เห็นกันเนาะว่าตัวเองอยู่ในช่วงวันเกิดแบบไทยตรงแบบไหน แต่ถ้าใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตก ปรับฟังปรับใช้กันค่ะ เพื่อให้ตัวเองได้รับข้อมูลไปอย่างที่ถูกต้องแล้วก็ไปแก้ไขดำเนินชีวิตแล้วก็สบายใจที่สุดนะครับ วันนี้อลิสใช้ในตัวของ Pagan Tarot นะคะ มาเป็นตัวดูให้นะ เริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยชาวราศีธาตุไฟเองเนี่ยอลิสต้องบอกว่าพื้นฐานความเป็นไฟ คุณรู้อยู่แล้วความเป็นไฟอ่ะหนึ่งร้อนสองคือแบบมันเป็นช่วงของเวลาของความเผาผลาญเนาะใครใครที่อยู่ในราศีธาตุเนี้ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราจะมองเป็นเป็นความเป็นธาตุอ่ะหนึ่งอารมณ์เร็วร้อนนะคะแต่จะเร็วน้อยกว่าลมนะแต่ร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการถ้าเราจะตีความออกมาเนี่ยความร้อนตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นนะคะหรือเป็นพลังงานเป็นคนที่มีพลังงานสูงอยู่แล้วดังนั้นในมุมมองของความรักและความต้องการเนี่ยคนโสดมันมีสาเหตุอยู่หลายๆอย่างเลยค่ะถ้าคุณยังจะโสดในเดือนเมษาต่อไปเรามาดูสาเหตุกันก่อนแล้วก็ตัวตนของชาวราศีธาตุไฟนะสิ่งแรกที่เห็นคือเดือนนี้ถ้าจะไม่มีแฟนจะไม่มีความรักหรือจะรู้สึกแบบอยู่คนเดียวจริงๆอ่ะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนคุณน่าจะอยู่กับงานการเรียนหรือการปรับปรุงชีวิตตัวเองค่ะอลิสรู้สึกว่าชาวราศีธาตุไฟเนี่ยมีความกระตุ้นเกี่ยวกับชีวิตนะคะยิ่งเป็นในเดือนเมษายนแล้วก็เป็นชาวราศีเมษด้วยชาวราศีเมษเองเนี่ยค่ะอลิสก็ต้องมองว่าเป็นเดือนเกิดที่คุณเองอยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตอะไรตัวเองมากมายซะเหลือเกินเนาะส่วนราศีสิงห์กับธนูเนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่แบบหลักลอยมาสักระยะในช่วงต้นปีก็เลยทำให้ช่วงเนี่ยหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะคะราศีเปลี่ยนดาวย้ายเนาะอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีการกระตุ้นตัวเองขึ้นมาค่ะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสเรื่องของตัวเองเป็นหลักเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องการเงินบริวารครอบครัวในมุมของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็เลยอาจจะวางหรือว่าเอาไว้สุดท้ายของชีวิตนะแต่จะถามว่าคุณไม่มีเลยไหมก็ อลิสมองว่าแล้วแต่คนไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงอย่างที่อลิสพูดทั้งหมดเพราะมันเป็นการอ่านแบบ general เนาะซึ่งหลักๆเลยมันก็เลยเป็นสาเหตุนะคะที่ยังทำให้คุณยังโสดในเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะสาเหตุที่โสดรู้ไปแล้วเรามาดูเสน่ห์ดึงดูดละกันถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ฉันไม่ได้ยอมรับสาเหตุนี้เลยงั้นมาดูว่าเดือนเมษายนมีเสน่ห์ไหม บอกตรงๆชาวราศีธาตุไฟมีเสน่ห์นะคะทั้งสามราศีเลยไม่ว่าจะเป็นเมษสิงห์แล้วก็ธนูคุณมีเสน่ห์ในเดือนเมษายนนี้คุณจะดึงดูดเพศตรงข้ามหรือจะเป็นเพศเดียวกันจะเป็นในเพศไหนก็แล้วแต่นะคะความรักไม่มีเพศอยู่แล้วคุณจะดึงดูดความรักที่เหมาะสมของคุณเข้ามาค่ะแต่อลิต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเชิงชู้สาวอย่างเดียวเพราะความรักมันจะเป็นเรื่องของความสบายใจเสน่ห์ดึงดูดของคุณมักจะดึงดูดคนใกล้ตัวหรือเป็นคำว่าเพื่อนเนี่ยเข้ามาซะมากกว่าเป็นกัลยาณมิตรกันช่วยเหลือกันนะคะเป็นความรักความห่วงใยอย่างนี้มากกว่าแต่เสน่ห์แบบทางชู้สาวเลยที่แบบมาถึงจะแบบฉันพร้อมเคลมเลยนะฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้คงยังไม่ใช่แต่เป็นเสน่ห์ดึงดูดที่เรารู้สึกว่าคุณสบายใจอยู่กับโมเมนต์นี้กับคนนี้คุณก็จะดึงดูดคนแบบนั้นอะเข้ามานะคะแต่ทีนี้นะเราคิดว่าถ้าใครเนี่ยมีคนที่แอบชอบอยู่แล้วคนโสดของอลิสเนี่ยอลิสวางเป้าไว้ที่เออโสดแบบสนิทแล้วก็โสดแบบมีคนแอบชอบเนาะแต่ถ้าใครแบบว่ากำลังเดทอยู่คุยอยู่นะคะขอให้คุณฟังคนมีคู่ไปด้วยนะเพราะว่าของคุณอะมันอยู่คาบเกี่ยวคุณเลยยังไม่รู้เลยว่าคุณเองอะโสดแท้ๆหรือเปล่าหรือคุณมีคู่ดังนั้นฟังยาวๆนะแต่อันเนี้ยสำหรับโสดแบบสนิทโสดแบบอ่ะแอบชอบหน่อยก็ได้นะคะเราคิดว่าเสน่ห์มันก็จะดึงดูดคนที่คุณรู้สึกแบบหมายปองอะค่ะเข้ามาคนลักษณะที่คุณชอบเนี่ยคุณจะดึงดูดเข้ามาแต่คุณจะเอาหรือไม่เอาคุณจะสานต่อหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วนะคะแต่แต่แต่เสน่ห์ไปแล้วสาเหตุไปแล้วนะคะแล้วเดือนนี้ค่ะมีความเขาเรียกว่า ความรักแบบไหนที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะหรือว่าเป็นสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกนะคะสำหรับเดือนนี้สามดาบขึ้นมาเลยนะคะไพ่สามดาบหลายๆคนมองว่าเออมันเป็นไพ่ร้ายมากมันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรแต่ลิใช้ในการอ่านแบบ spiritual เนาะก็คือเป็นการอ่านทางจิตวิญญาณดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้ ความรู้สึกนี้สิ่งที่ชาวธาตุไฟกำลังจะต้องพบเจอค่ะสิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะต้องเตือนนะก็คือการรักสามเศร้านั่นเองนะอย่างที่บอกสามดาบนะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีความรักความความรักที่รุนแรงเกิดขึ้นนะคะอลิสเลยรู้สึกว่าความรักของคุณน่ะมันดึงดูดคนที่คุณอยากจะได้เข้ามาแต่คนคนนั้นอาจจะอยู่แบบผิดที่ผิดทางหรือผิดเวลาเช่นเขามีแฟนอยู่แล้วเขามีเจ้าของเขาเอ่อเขาอาจจะเป็นคาสโนวาที่เขาอยากจะหาความสุขเล็กๆน้อยๆแล้วคุณเองดันไปถูกสเปคเขาแล้วแล้วคุณเองก็รู้สึกดีกับเขาด้วยมันเลยทำให้คุณเอออาจจะเกิดความรุ่มหลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ไพ่เขาอยากจะเตือนอยากให้ระวังในเดือนเมษามันเป็นช่วง มันเป็นช่วงเดือนที่คุณอาจจะลุ่มหลงแล้วก็ทำอะไรก็สุดเต็มที่เหมือนที่คุณที่อลิสบอกตอนต้นนะคะ คุณอยากจะจัดระเบียบชีวิตอะไรหลายๆอย่าง มันเหมือนเราจะเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าคุณยังมัวแบบว่าจมปลักหรือยังลุ่มหลงยังงงๆอยู่กับตัวเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นไพ่ตัวเดียวเลยที่จะเป็นตัวปัญหาของคนโสดชาวราศีธาตุไฟนั่นเองนะคะ สุดท้ายฝากคำแนะนำไว้ให้ แนะนำไว้ให้กับชาวธาตุไฟที่เป็นคนโสดนะ จริงๆแล้วลิรู้สึกว่าสติต้องชัดมากๆในเดือนนี้นะคะ สติต้องดี สติต้องแบบว่าคอยประคับประคองมันไป เพราะหลายๆอย่างคุณเองเนี่ยเกิดความกังวลใจกับหลายๆเรื่องที่อลิสบอกไปว่าคุณอยากจะโฟกัสเรื่องชีวิตตัวเอง แต่ความรักเราก็เหงาเราก็อะไรอย่างเงี้ย พอมันเข้ามาเนี่ยคุณเลยไม่รู้ว่าฉันควรจะคว้าอะไรไว้ดีนะคะ ดังนั้นชาวราศีธาตุไฟที่โสดอยู่อลิสอยากให้คุณเนี่ยประคับประคองสติแล้วก็จิตใจของตัวเองให้ดีค่ะ เรื่องไหนสำคัญด่วนให้คุณโฟกัสเรื่องนั้นนะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเสียมันไปค่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย happy ได้นะอลิสคิดว่าให้คุณ balance มันแล้วก็แบ่งการโฟกัสให้ดีค่ะ เพราะไพ่มันเป็นเรื่องของการตั้งสติหลายๆอย่างในเรื่องของมุมมองอารมณ์ มุมมองความรักแล้วชาวธาตุไฟเองไฟแรงมากๆในเดือนเมษายน ดังนั้นอลิสอยากให้คุณใช้ไฟให้ถูกนะคะ เพราะยิ่งโสดอยู่คุณยังไม่ได้มีอะไรเป็นพันธะ ความกังวลอะไรอลิสอยากให้คุณแบบว่าโฟกัสกับเรื่องของตัวเองจริงๆ แล้วคุณจะได้แบบไปเจอในช่วงเวลาที่เหมาะสมของเรานะคะ อันนี้เป็นความรักชาวธาตุไฟที่เป็นคนโสดและคนแอบชอบอยู่นะ ถามว่าเดือนนี้จะมีคนแอบชอบแล้วเราจะได้ไหม อย่างที่อลิสบอกเลย ถ้าคุณไม่ได้โฟกัสก็เป็นการแอบชอบอย่างนั้นต่อไปยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าวือหวาขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปต่อสำหรับคนมีคู่กัน แล้วก็คนที่กำลังเดทอยู่นะคะ และไพ่สำหรับคนมีคู่อริสหยิบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีตัวละครมีคู่อ่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนเนาะ เรามาตั้งใจฟังกันดีนะ ดีๆนะคะอ่ะเริ่มที่สิ่งที่เพิ่งเกิดมาละกัน คนมีคู่ทั้งหลายของชาวธาตุไฟนะ ใน part อดีตอลิสรู้สึกว่าคุณต่อสู้กับเรื่องราวของอดีตของคนรักแล้วของตัวเองมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ หลายๆครั้งที่ชาวราศีธาตุไฟอะค่ะ เกิดความแบบย้ำคิดย้ำทำในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ในช่วงต้นปี จนเข้าสู่หมดเดือนเมษายนแล้วเนี่ย มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง คนโสดกับคนมีคู่มีเรื่องนึงที่เหมือนกันมากค่ะ คือการจัดระเบียบชีวิตในเดือนเมษายนนั่นเองนะ มันมีเรื่องที่คุณควรจะต้องทำ ควรจะต้องจัดการ แล้วก็ควรจะต้องตั้งใจ เอ่อ เขาเรียกว่า ตั้งใจสุดๆอ่ะ ดังนั้นน่ะในตัวของเรื่องของคนมีคู่อ่ะ ความรักมันเลยไปอยู่ใน เอ่อ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ สมมติเนี่ยลำดับความสำคัญในชีวิตคุณตอนนี้ความรักอาจจะอยู่ในลำดับที่สี่ที่ห้าเลยก็ได้นะคะ คุณอาจจะเอาการเงินการงานมาเริ่มต้นก่อน หรืออาจจะเอาเรื่องครอบครัวมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ ลิเชื่อว่ามีหลายๆอย่างที่คุณคอยแบบจะทบทวนทั้งฝั่งตัวคุณและฝั่งของคนรัก คนที่กำลังเดทอยู่ยังไม่ได้ชัดเจน ยังไม่ได้รู้สึกแบบว่า เออต้องรีบร้อนอะไรอะค่ะ จริงๆอลิรู้สึกว่ามันก็เป็น ช่วงเวลาหนึ่งค่ะที่คุณเองกำลังแบบว่าทบทวนดูใจตัวเองจริงๆว่าคุณเนี่ยรู้สึกดีกับเขาจริงๆหรือเปล่าถ้าใครเป็นครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะมีลูกเป็นแบบครอบครัวเลยเนี่ยอลิก็เลยมองว่าคุณเดือนเมษายนนี้ค่ะชาวราศีธาตุไฟค่อนข้างจะแบบมีการตีกรอบให้กับเขาเรียกว่าครอบครัวเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณลูกหรือสามีตีกรอบชัดเจนขึ้นแล้วก็บอกความต้องการของตัวเองมากขึ้นด้วยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการจัดระเบียบสังคมใหม่ทั้งหมดนะคะสังคมที่ตัวเองอยู่สังคมของคนรักอะไรประมาณนี้ถ้าคุณแบบคบกับชาวธาตุไฟด้วยกันด้วยนะอลิสบอกเลยว่าค่อนข้างจะ เออหนังสนุกเหมือนกันนะเพราะว่าต่างคนต่างมีเป้าหมายที่เรารู้สึกว่าตรงกลางเนี่ยมันอาจจะเป็นคำว่าครอบครัวก็ได้แต่ว่าเราจะต้องวิ่งเส้นแยกกันไปก่อนว่าเธอทำเรื่องนี้ฉันทำเรื่องนี้แล้วเราค่อยมาแบบสมานกันว่าเรื่องของเรามันจะเป็นแบบไหนส่วนใครที่แบบว่าเออเพิ่งคบกันคบกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอลิสพูดเลยเหมือนกันเดะกับคนที่มีครอบครัวคล้ายๆกันเพราะชาวราศีธาตุไฟจะมีตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆในช่วงเดือนเมษายนอย่างที่บอกไปโดยที่ผ่านมาเนี่ยมันมากระตุ้นตั้งแต่ต้นต้นปีแล้วแต่เดือนเมษายนเนี้ยค่ะค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นแล้วมันก็จะยาวไปด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปดูเดือนหน้ากันต่อแต่เรื่องต่อไปที่ไพ่เขาจะบอกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาและอุปสรรคในเดือนเมษายนนะคะ สิ่งสำคัญคือ สิ่งสำคัญเลยคืออารมณ์อารมณ์ของชาวธาตุไฟความเป็นไฟอย่างที่อลิพูดตอนต้นแล้วว่าความเป็นไฟค่อนข้างจะร้อนแล้วก็มีความกระตุ้นพลังงานเหลือล้นมากๆเดือนนี้ค่ะปัญหาอุปสรรคก็น่าจะเป็นพลังงานที่อาจจะมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะคุณต้องกำหนดความกระตุ้นหรือว่ากำหนดไฟในตัวเองเนี่ยให้มัน balance กับคนรักของคุณคุณสามารถไฟแรงได้แต่ก็ไม่ใช่กับเรื่องของความรักเพราะว่านี่คือ part ของคนมีคู่มันไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียวยิ่งคนรักของคุณเป็นธาตุไฟด้วยมันสามารถเกิดการปะทะได้ไฟกับไฟเจอกันมันยิ่งแบบว่าเผาผลาญวอดวายเนาะถ้าใครอยู่กับดินนะคะใครที่แบบว่าคบกับชาวธาตุดินอยู่ด้วยเนี่ยก็เกิดจากความแบบเขาเรียกว่ามีการสมานตัวอย่างดีอะคืออลิสรู้สึกว่าคุณกับดินในเดือนเมษายนจะไปได้ดีที่สุดเมษที่คบกับราราศีธาตุดินนะคะอุปสรรคจะน้อยสุดแต่เมษที่เป็นเมษไม่เออไม่ใช่เมษนะคะขอโทษธาตุไฟกับธาตุไฟธาตุไฟกับธาตุลมอันนี้อันตรายกับน้ำเนี่ยยังพอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นปรปักษ์ต่อกันเนาะต่างคนต่างอยู่ยังพอพอจัดการได้แต่ถ้าคุณคบกับธาตุลมหรือกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองอันเนี้ยจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการมีปากเสียงในเรื่องของความคิดที่แบบว่าเริ่มตีกรอบแบบชัดเจนหรือมากเกินไปนะคะเลยเกิดความอึดอัดได้เรื่องที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน กันบ้างนะ ความชัดเจนของคนที่กำลังเดทอยู่ เรารู้สึกชัดเจนขึ้นมาแน่นอนค่ะ คนที่แบบเดทกันแล้วคุยกันแล้วแต่ยังไม่ได้สถานะ อลิสเชื่อว่าเดือนเมษาเป็นเดือนตัดสินเหมือนกันนะ ว่าจะอยู่หรือจะไปของคนที่กำลังเดทอยู่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการ control นะ ใครที่ยังไม่มีลูกยังไม่มีน้องเนี่ยเหมือนกำลังจะวางแผนนะคะ หรืออาจจะคุยกันเรื่องว่าจะมีหรือไม่มีด้วยเหมือนกัน เพราะว่าปีนี้มีหลาย ๆ อย่างที่คุณต้องเผชิญ ค่อนข้างเยอะความเครียดความกังวล สังคม เศรษฐกิจ หลาย ๆ อย่างที่มันมาเป็นผลกระทบของครอบครัวอันนี้คนแต่งงานเนาะมันเลยอาจจะทำให้คุณเองอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ก็เกิดการคุยเรื่องเรื่องของความมั่นคงในชีวิตคู่เกิดขึ้น แต่ลิต้องบอกว่าเป็นการคุยที่ดีนะคะ ถ้าไม่คุยเนี่ยอาจจะไม่ดีเลยแนะนำให้ชาวราศีเมษที่ฟังคลิปนี้ ราศีธาตุไฟค่ะขอโทษที มีเมษสิงห์แล้วก็ธนูสามราศีนี้เลยนะ คุณเองจะต้องพยายามคุยแล้วก็ push นะคะ คนรักของคุณเนี่ยขึ้นมาในการคุยหรือการจัดการชัดเจนเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึงด้วย เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้รู้สึกสบายใจในการจะใช้ชีวิตคู่อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเกิดการทะเลาะเหมือนที่เราอ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้นะคะ ส่วนใครที่อย่างที่อลิสบอกไปว่าคบกันอยู่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เป็นแฟนกันนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างจะแบบว่าอย่างที่ที่อลิสเห็นว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่มันเป็นปัญหาแค่เรื่องของอารมณ์การ control การอยู่ด้วยกันอย่างแบบอลิสรู้สึกว่าต้องมีพื้นที่ให้กันและกันนะคะ แล้วคอย support ซึ่งกันและกัน เดือนนี้มันจะทำให้ชาวราศีธาตุไฟเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือคนที่ต้องการสถานะรับรองว่าชัดเจนมากขึ้นในเดือนเมษายน แต่จะชัดเจนแบบไหนอยู่ที่พฤติกรรม แล้วก็อย่างที่อลิสบอกในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคแล้ว อย่าเกิดการปะทะอะไรค่ะ ถ้าเป็นการปะทะในด้านลบขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วก็คาดหวังไว้อาจจะไม่ได้ได้ดั่งใจได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อลิสอยากจะฝากไว้ด้วย สุดท้ายนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกสำหรับกลุ่มธาตุไฟทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเมษย้ำสิงห์แล้วก็ธนูสามราศีนี้ค่ะ หลายๆ ครั้งจุดเริ่มต้นของชีวิตคุณเต็มที่กับมัน แต่คุณจะไปด้วยการที่แบบว่าไปดุ่มๆแบบซุ่มอะไรนะ มีแต่ passion ไม่ได้อะอลิสอยากให้คุณอะมี mission ให้มันแบบชัดเจนกว่านี้ mission คืออะไรได้บ้าง คือการตั้งตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในการจะไป passion คือแรงปรารถนาจากตัวของอารมณ์ว่าคุณอยากทำอย่างนั้นอยากเป็นแบบนี้ คุณอยากให้คนรักเป็นแบบนี้ ให้ความรักเป็นแบบนี้ แต่ mission คืออะไร คุณต้องเปลี่ยนตัวแบบไหน คุณอาจจะต้องแบบว่าเป็นคนที่อ่อนหวานมากขึ้นนะ take care คุณแฟนมากขึ้น คุณอาจจะจัดอะไรที่ทำให้เออมันกระตุ้นหัวใจ กระตุ้นความสัมพันธ์มากขึ้น มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่อยากแต่นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็รอปาฏิหาริย์ไม่ได้ เพราะชาวธาตุไฟเป็นธาตุที่กระตุ้นสามราศีนี้ไม่ว่าจะคบกับราศีไหนนะคะอลิสบอกเลยว่าคุณจะเป็นผู้นำในเดือนเมษายนนี้ คุณจะเป็นคนรักที่ต้องนำเกมมากกว่าการที่เป็นผู้ตามค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในตัวของธาตุไฟทั้งหมดเลยสามราศีนี้อลิสเชื่อว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ เอ่ออาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงให้คุณรู้สึกแบบมีความกังวลอะไรเข้ามา แต่ถ้าคุณมองว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคเนี่ย มันเป็นแค่บททดสอบหนึ่งของชีวิตแล้วคุณค่อยๆแก้โจทย์ตรงนี้ไป คุณจะผ่านไปได้ เพราะสามราศีนี้เป็นราศีที่เก่ง และต้องแกร่งในปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับใครที่ฟังจนจบตอนนี้แล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ว่าตัวเองอยู่ราศีไหนแล้วก็กำลังเผชิญกับอะไร สามารถเล่าให้ฟังได้นะคะ โดยไม่ได้ใช้อารมณ์มาก แล้วก็เป็นการให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ด้วยกันนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย